กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องปองปายหมดสุขุสุคนเนาะ มื้อนี้บ่าวเกยจะมาพาทุกคนไปใส่กับอีกเนาะแต่ว่ามื้อนี้บ่ได้มากับบ่าวน้อยเนาะมื้อนี้จะมานำหมู่สองคนเนาะ ผู้ชาย นี่ก็บ่ได้เอาโทรศัพท์ เขาเนาะมื้อนี้กล้องมันก็บ่ค่อยแจ้งปานใด โอ้เนาะเฮามาฮอดครึ่งทางแล้วเนาะ บรรยากาศใน ชนบท โอเคเรามาเริ่มกันเลยเนาะ นี่ก็เป็น
อันนี้ก็แม่นสมาชิกเขาใส่กับเด้อ
ไอ้บ่าวไอ้บ่าวหน้าตาขี้เหร่
มาเด้อมาเด้อเบิ่งวิธีใส่กับเด้อ
บ่วิธีใช้กับเพิ่นวางกับดักตนู แนะนำมาเด้อโอ้ขั้นตอนเป็นละขั้นตอนโด
อันนี้เราจะใส่เล็งเนาะอันนี้
<laughs> ใส่เล็ง
เขาก็ปักหลักเนาะ
เอากับปักหลัก
เวลามันทึกมันจะได้บนนี้ เออ
มาเบิ่งไอ้บ่าวเนาะ
หัวแตก
หยุด
หัวแตกหัวแตก
ลั่นใส่มือเด้อ
เฮ้ยมันถึกแล้วเว้ยเฮ้ย ถึกแล้วโอ้ มืออื่นมันถึกแน่นอน
เฮ้ยเบิ่งกล้องให้ดูมึงน่ะ
เฮ้ยแป๊บแป๊บ
นี่เนาะบรรยากาศ อยู่เขต ห่างไกลจากตัวเมือง
สอง
รักเลยมามน ว่าแค่บ่มีโลเล
บอกเลยหัวแตก อืม ไม่ขามือพี่หรอกไอ้น้อง
ตอนนี้ก็ยามให้ยามนา ใจยังดีเจ้าหันละมาสวย งา
Let's go
ม
ไปโอเคแล้วแล้วเนาะ บ่เกยยังบ่ได้ใช้จากล่าง มัวแต่ถ่ายคลิป เข้าหน้า
ซ้อเนาะ
มักหยังมักหยัง
อันนี้เขาเอิ้นว่าอันภาษากะมูอีเกยละมือเปลกอนซอเออ
แล้วก็สอน
ภาษาลาวลุ่มเขาเอิ้นว่าอันมักลูกมาเนาะ
ตัด มักลูกมา
พูดอย่างนี้ได้ไง
โอเคเดี๋ยว บ่เกยไปชอกบนไสเนาะ
วิ่งกูกับจองตัวมันเดินมาอันนี้
โอ้มัก มักหยังเชียวเขาเอิ้นน่ะ บ่แม่นเต้มักถั่วนะ ฝั่งไทยเขาเอิ้นว่ามักหยังคอมเมนต์มาบอกบ่าวเกยหน่อยเด้อ มักหยังก็บ่ฮู้ ชอกบนไสเนาะ จะใส่บนนี้เนาะทุกคน เดี๋ยวมาวางกล่องกันเลย บ่มีมือกล่องเนาะ ก็เลย จับเองใส่เอง เดี๋ยวมาขั้นตอนเราจะ มาปักสาลีเนาะ ปักข้าวโพด ส่วนนี้บ่ได้ลงคลิปหยังเนาะบ่มีโทรศัพท์ถ่าย ยืมของหมู่เขาบ่ให้ ก็เลยบ่มีโทรศัพท์ถ่าย เพราะว่าโทรศัพท์บ่เกยพื้นที่มันเต็ม อีกอย่างกล้องก็บ่แจ้งเด้ โอเค เรียบร้อยแล้วเนาะ คือเก่า โอเคบ่เคยใส่กันแล้วแล้วเนาะทุกคน ทีนี้เรามาไปสอกบนไม้เลยเนาะ เบิ่งบรรยากาศใน เขตบ้านบ่าวเกยเนาะอันนี้เรา ไปห่างจากหมู่บ้านประมาณ สองสาม กิโลนี่แหละ ไกลพอสมควร อันนี้เราย่างไปเนาะ หมู่บ่าวเกยสองคนเขาไปแล้ว เขาใส่ไว้บ่าวเกยใส่ ค่อยใส่ค่อยไปนะเพราะว่าบ่าวเกยเป็นคนจับกล้องถ่ายคลิปเนาะ โอเคเนาะกลับมารางที่สองเนาะเราใส่อีกรางหนึ่งบนนี้เนาะเดี๋ยวบ่าวเกยจะ ขุดดินเนาะ ดินแข็งเกิน นี่กลับเนาะ เป็นสาลี่ มาปักสาลี่กันเลย ใส่เลยเนาะ ดินถมมัน โอเคแล้วแล้วเนาะทุกคน บายโม โคเรียนะ บรรยากาศเนาะอยู่ไห่ โอเคนี่ก็เป็นบรรยากาศอยู่ไห่เนาะอันนี้มันเข้าไห่เนาะทุกคน โคตรงามเลยปีนี้นะ ความตัวเลยเพิ่งเด้อ เขาให้กับเบาเกย ซ้ำกันเลย เนาะทุกคน นี่ไป ท่วมตัวเลยเนาะ เบิ่งบรรยากาศอยู่ ทุ่งไร่ทุ่งนา โอ้ ปวดหัวเลย เออ ตอนนี้บุมมี่ นี่มูนะ
ทางนั้นดิ
พูดเข้าไปพูดไป ใส่ไฮซารีพูดนะ
โน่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  ไปทางนี้ขึ้นไปเชียว
บุมมี่บุมมี่
โย นี่ใส่ให้เขา เอา
โอเคเดี๋ยวนี้เราใส่กลับกันแล้วแล้วเนาะเดี๋ยวนี้เรามา ดินอยู่อ่างน้ำเนาะมากินน้ำ หิวน้ำเรา ไม่ได้เอาน้ำมา จะ กินน้ำแบบธรรมชาติ เดี๋ยวนะ น้ำโคตรใสสะอาดเลย <laughs> นี่นะ บรรยากาศใน บ้านนอก นี่เป็นหินเนาะ
เป็นหินปูนเด้อ
กินไฟเลย เดี๋ยวเคยจะกินแล้วเนาะ กินน้ำใน ธรรมศาสตร์ นี่นะมาตักน้ำ
เอออย่าเราถ่ายรูปเลย ผมไม่ชอบแต่งเพลงแต่ผมชอบแต่งรัก
แซ่บอีหลีเย็นสบายเย็นแซ่บเนาะ
เงินซื้อ
บ่มียำอิ่ม เออ อิ่มแล้ว เดี๋ยว เอา อือหือ ว้าวจิก โอ้ยเกือบลม โอเคนะ ธรรมศาสตร์เฮามายาม อ่างน้ำเนาะอ่างน้ำในบ้าน
อ่างน้ำลิน อ่างน้ำลินของบ้านเด้อ
อ่างน้ำ
อ่างน้ำลินของบ้านเฮือน
โอเค โอเคเนาะเดี๋ยวนี้เราก็กำลังย่างกลับแล้วเนาะทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้ก็สิมีส่ำนี้เนาะมื้ออื่นสิ คอยไปลุ้นนำกันเนาะว่าสิถึกหลายหรือน้อยเนาะโอเคบ๊ายบาย